ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาพรวนดินเติมแกลบน้องกุหลาบกัน การพรวนดิน น้องกุหลาบ แบบนี้ เช้าเช้าแดดดีมาก ตัวนี้ก็ จะเป็นแกลบที่เราจะใช้ ก็จะมีส่วนผสมของใบก้ามปูด้วยครับ เอาใบก้ามปูเติมลงไป ในแกลบ ผสมเข้าด้วยกัน เอามือขยำซะเลย ตักดินตักแกลบ ที่เราได้เตรียมไว้เทลงไป ตรงนี้ ว้าวเพียบ เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ ต้นถัดมาของเรา พรวนดินเช่นเดียวกัน ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพ ได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ